เจ้าภาพน่ะ บอกได้อย่าสอนอย่าสอน
มาใช้บริการด้วยนะ
ลักษณะโป่งนะครับโป่งของเราจะมีอยู่3ชนิดจะมีโป่งแท้โป่งน้ำแล้วก็โป่งที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยตอนที่เราทำนี่คือโป่งเทียม โป่งเทียมคือหมายความว่าโป่งแท้ในธรรมชาติมันใกล้หมดลงแล้ว มันต้องทำเสริมให้เขาตอนเนี้ยผมวางแผนว่า6จุด อย่างเช่นว่ามาทำโป่งนี้เสร็จไอ้อีกโป่งหนึ่งมันหมดปุ๊บ ก็ต้องเอาไปเสริมอีกอย่างที่ว่าเอาเหลือไว้นะผมก็ไปเสริมอีกทีหนึ่ง ครับ อย่างเช่นว่าโป่งเนี่ย ไอ้ที่เขาจะมาใช้บริการน่ะเป็นที่ว่าสัตว์กินพืช ที่ว่าเขา ไม่มีแคลเซียมเขาจะมาใช้บริการโป่งของเราแบบเนี้ยครับ อย่างเช่นสัตว์กินเนื้อนี่พวกนี้มันจะล่าแล้วกินพวกกระดูกเนาะมันจะมีแคลเซียม ครับ ตระกูลสัตว์กินพืชนี่จะไม่ค่อยมีแคลเซียมเลยต้องอาศัยโป่งเป็นอาหาร เสริมร่างกาย
ก็ขายเฉยส่งไม่ได้ เหยียบไม่ถึง ขายไม่แพง